สวัสดีค่ะจะพี่น้องยามมื้อเช้าจ้ะ ไป พาไปเก็บ ของป่าค่ะ <laughs> จะพาไปเก็บไอ้ตำแยนะคะเนาะเสียมาเฮ็ดเป็นชาจ้ะ ตีก็มาเก็บทุกปีทุกปีตำแย แล้วกับเอ่อ เมียดอุดเนาะค่ะเนาะใบเมียดอุดจ้ะ เพราะตอนนี้ตำแยกำลัง อันเฮ็ดเป็นชาดีๆจ้ะ ไปเก็บนำกันกับตีจ้าแหล่ง แหล่งใบชาของเรา ใบชาจากหญ้าตำแย นี่จ้ะ ตีบ่ได้ เมื่อกี้ว่าจะถุงมือมาลืมจ้ะ ก็หยิบได้เลยจ้ะ มันก็สิมีตอดแหน่จักหน่อยแต่ก็บ่เป็นหยัง ก็สิมี ภูมิคุ้มกัน <laughs> อัน ตำแยเนี่ยไปเฮ็ดเป็นชามันจะตากแล้วมันจะหอมจ้ะ หอมแล้วก็ สรรพสรรพ <laughs> สรรพคุณดีด้วยนะคะเนาะนี่ผู้ใด ศึกษาก็จะรู้จ้ะ ตำแย ที่เห็นอันหน่วยอันนี้ที่นึกว่าไอ้ เห็ดจ้ะ สรรพคุณดี ตีก็มาเก็บ กันทุกปีเนาะ แต่ว่าตีก็สิไปกินร่วมกับอย่างอื่นหลายๆอย่างแหมจ้ะ บ่แม่นแต่ตำแยอย่างเดียวเนาะ ไปเฮ็ดซุปก็ได้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะลองไปหาเออข้างเทิงข้างเทิงข้างเทิง ข้างเทิงให้งามจ้ะ ข้างเทิงตรงนี้ยิ่งงามจ้ะ นี่ จะพยายามบังแดดให้ ให้พี่น้องได้เห็น ถ้าต้นอ่อนมันจั่งซี้ค่ะมันจะบ่ มันยังยังบ่ทันได้แบบ หนามบ่ได้แข็งนะคะบ่ทันได้ ตอดเจ็บปานใด แต่ถ้ามันใบแบบว่า เริ่มแก่แล้วมันจะตอดเจ็บค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เอาไปเฮ็ดซุปแซ่บคือกันค่ะ ลวกจิ้ม กินดีจ้ะอันพวกวิตามินซีมันสูงเนาะ ว่าบ่ตอดก็เริ่มตอดแล้ว <laughs> เอ้ยนะ อืม เพียยอดอ่อนๆอวบๆ ชมบรรยากาศ ข้างหลังไปนำค่ะ เสียงเขาเจ้าตัดฟืนค่ะพี่น้อง น้องว่าอั่นถ่ายถ่ายทำให้เห็นบรรยากาศ โดยรวมเนี่ย นะคะบ่แม่นว่าเห็นแต่มือเก็บมับๆติ บางเทื่อเอาขากล้องสั่น สั่นไปค่ะก็ตั้งบ่ได้เนาะ ก็จะ นี่ค่ะ อันนี้ก็กำลังกินค่ะ ไปแกงอ่อม ผักชีล้อม บางคนก็บ่มักกลิ่นมันนะคะเนาะ กลิ่นมันจะแบบ ถ้าว่าหอมมันก็บ่ มันก็บ่เชิงหอมซะทีเดียวนะ กลิ่นมันก็จะแบบว่าอันนี้ แต่มันก็กินได้ค่ะ ไอ้ อีหม้องที่ตีขายเห็ดเพิ่นเก็บผักอันนี้ ผักชีล้อมเนี่ยค่ะ ส่งไอ้ ส่งร้านอาหารเนาะ เพิ่นมีสูตรของเพิ่นเฮ็ดอาหารจ้ะ แล้วตีสิไปเก็บยอดไอ้ ยอดผลไม้นะคะ ยอดไอ้ ชื่อว่าหยังเกาะ สูนใบนำค่ะ สูนใบเอาไปเฮ็ดชาก็หอม ตีก็จะไปตากรวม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 กัน สักสามสี่อย่างเนาะ อันนี้ตากแล้วมันก็ยุบลงค่ะ แป๊บเดียวเนาะ ตำแยฝรั่ง อันฝรั่งเพิ่นจะ นี่ค่ะ วิธีเฮ็ด อัน อะไรนะ ให้แบบ เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ไอ้แบบ อ่า มะขูดจั่งซี้ไหมคะ เอาใบ ใบมะขูด ให้มันเป็นผื่นแดงแดงน่ะค่ะ เพิ่นว่ามันสิมีภูมิต้านทานในเรื่องแบบช่วย ช่วยในเรื่อง อ่า ภูมิแพ้นะคะ ผู้ใดที่เป็นภูมิแพ้จั่งซี้นะ น้องสาวพ่อใหญ่บอกตีจ้ะ ตรงนี้ก็มี ผักชีล้อมก็มี หยุมเอาเลยบ่ได้เด้อจ้ะ <laughs> คันเด้ค่ะ คัน อุ้ย นั่น อื้อหือ ช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงที่ต้องทำชาดีค่ะ มันพอได้สากนะ เดี๋ยวมันใหญ่จักหน่อยมันจะสาก จะ จะคันค่ะ โอ้นะ โอ้ย ผักชีล้อมกำลังเป็นตากินคักจ้ะ กำลังแบบอันนี้เลย หมอเฮ็ดตีไปเก็บผักโขมอะค่ะ ก็หลายหลายเดะ แต่ตีขี้คร้าน อัน ตีบ่ได้ชาร์จแบตเตอรี่จ้ะ ก็เลยบ่ได้ไป ดอกไม้ก็ว่าสิไปเอาแฮ่งบ่ได้ไป แล้วสิย่างไปบ่ค่ะ จะเดินไปหรือเปล่า พู้นน่ะ ผักชีล้อมตีเนาะ งามคักค่ะ แปลงผักก็สิต้องมาเตรียม มีหลายอย่างหลายแนว ที่ต้องเฮ็ด อยากเฮ็ดจ้ะ ไปไปเก็บผักอีกอย่างหนึ่งจ้า มีอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้เมียดอุด ก็เพิ่นจะเอาดอกไปเฮ็ดน้ำหวานนะคะนี่ แต่ว่าตีมาเก็บใบเป็นทำชาเนาะ แก้ปวดเมื่อยค่ะพี่น้อง ปวดเมื่อย กล้ามเนื้อ ปวดเมื่อย ปวดล้าไหม เมื่อยล้าไหม ตีเอาไปเฮ็ดชา บางคนก็ไปสกัดเป็น เป็นน้ำดื่มค่ะ ใส่เลมอนนะ ใส่อันเลมอนเข้าไปนำจ้ะ ก็จะออกหวานหวานหอมหอม สีก็สวยค่ะ สีออกชมพูชมพูหอมค่ะ แค่เก็บก็หอมแล้ว อันนี้พามาเก็บสมุนไพรล้วนๆนะคะมื้อนี้ ตรงนี้มันบ่หลายค่ะ ตรงป่าอื่นน่ะค่ะหลาย แต่บ่ได้ไปเนาะ ถั่ว ถั่วลันเตา เอ้ย ถั่วอันป่ากำลังออกจ้ะ ถินป่า ถั่วป่ากำลังออก นี่ค่ะ ใบของอันนี้ เอาไปเฮ็ดชาจ้ะ สูนใบ ไปทำชา บ่ติดเตรียมแปลงผักแล้วจ้ะพี่น้อง ต้องเอาส่วนที่เรา อ่า จะตัดถิ้มนะคะ เพราะตีเพิ่นได้มาตัดแต่งออกเนาะ ที่จะตัดถิ้มบ่ให้เพิ่นอั่น บ่ให้เพิ่นแบบว่ายาวนะคะ ให้เพิ่นสั้นเนาะ ให้เพิ่นเตี้ยนะจ๊ะ หอมค่ะ วันนี้แดดดีเด้อ สิพาพี่น้องไปเลาะพู้นล่ะค่ะ ในป่าพู้นล่ะจ้ะ ไปเลาะ หาเก็บผักกูด ผักป่าเราไว้ถ้ากินค่ะ โอเค นี่ ได้มาแล้ว เนี่ยจ้า สมุนไพร เอาใส่เป็นชาเนาะค่ะเนาะ ที่สิเก็บไปเรื่อยจ้ะ ทยอยเก็บไปเรื่อยเนาะ นะคะ แต่ว่าไอ้มื้อนี้ก็ พอส่ำนี้ซะก่อนค่ะ เพราะว่าสิลงแปลงผักแล้วเนาะค่ะเนาะ เตรียมแปลงแล้วเบิ่งดูวางเกะกะ อันนั้นที่ว่าครอบไว้เพราะหยังเพราะตีหมักดินไว้นะคะหมักปุ๋ยเนาะ หมักปุ๋ยไว้ก็เลยครอบไว้ซะก่อนนะคะมื้อนี้ก็จะมาเคลียร์แปลงผักบางส่วนนะจ๊ะที่ว่าเห็นขอบๆไว้นี่คือตีขอบไว้กันน้องแมวเนาะค่ะเนาะไปนี่ไปอึไปอุจจาระใส่ค่ะ เนาะเพราะว่า คือว่านะคะมันเฮาปลูกผักมันก็บ่ดีเนาะเฮาก็บ่กล้ากินนะคะมันก็บ่แม่นแต่น้องแมวเฮาน้องแมวคนอื่นก็มาคือกันเนาะแต่เพิ่นจะชอบเวลาเฮาเฮ็ดแปลงผักแบบใหม่ๆซี้เพิ่นจะมาคุ้ยมาเคลียร์มาหยังจั่งซี้เนาะ นั่นล่ะก็เลยใช้วิธีครอบค่ะปีนี้ก็จะส่วนมากจะปลูกลงอ่ากระถางนะคะแล้วก็จะใส่ถ้าเป็นแปลงแบบนี้ก็จะใส่พลาสติกคลุมหรือว่าผ้า คลุมเนาะค่ะเนาะเพื่อกันบ่ให้เพิ่นเข้าไป อันนี้ใส่เนาะ มื้อนี้เจ๊ก็จะลงแปลงหั่นซะก่อนค่ะไว้ถ้าปลูกผักชีเนาะค่ะเตรียมแปลงเตรียมดินไว้เนาะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องไปเก็บผักมาก็ ทยอยเก็บไปเรื่อยค่ะจนกว่ามันพู้นล่ะมันสิเริ่ม เริ่มใหญ่เริ่มหยังเราก็ค่อยจะ ค่อยจะ เซาเก็บค่ะตำแยเนาะ ก็ตีก็เก็บทุกปีค่ะปีละเล็กละน้อยเนาะ ก็เพราะว่าอั่น ยามอันเราก็เอามากินจั่งซี้นะ เป็นสมอกสมุนไพรเนาะค่ะ มันก็ดีต่อสุขภาพนำเนาะมันของแบบจากธรรมชาติจั่งซี้ค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือเมียดอุดเนาะ ดอกกินได้นะคะ ดอกสีขาวๆเป็นพวงๆนะคะหอมๆหอมกลิ่นคล้ายๆกับเอ่อ ผึ้งน้ำผึ้งนะคะนี่ นี่ โอเคค่ะคลิปนี้ตีไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ